ดวงประจำวันที่ 12 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 คนเกิดวันจันทร์ การเงินเป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการวางรากฐานทางการเงินระยะยาว คุณมีรายได้ที่มั่นคงเพียงพอที่จะต่อยอดสร้างฐานะได้ยิ่งขึ้น ความรักคนมีคู่ สมัครสมานปรองดอง พร้อมจะวางแผนอนาคตร่วมกัน คนโสด ปลูกต้นรักด้วยความเอาใจใส่ ผลิดอกออกใบและเติบโตได้ในระยะยาว การงาน หากคุณคือคนที่ไม่ยอมแพ้ในวันที่เหนื่อยที่สุด ก็จะได้พบกับความสำเร็จในวันข้างหน้าอย่างแน่นอน